คู่หูทดลองวิทย์
รู้ไหมคะว่าทำไมเมื่อเทน้ำทิ้งไว้ในจานแล้วน้ำจึงหายไป เหตุผลนั่นก็คือ น้ำระเหยกลายเป็นไอในอากาศ เนื่องจากโมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่ได้ โมเลกุลจึงเคลื่อนที่ห่างกันเรื่อยๆ และเคลื่อนที่สู่ผิวน้ำขึ้นไปในอากาศนั่นเองค่ะ
เมื่อเบรกที่หนึ่งพี่โยกเยกได้นำดอกคาร์เนชั่นสีขาวมาทำดอกไม้เปลี่ยนสี โดยผ่าก้านดอกไม้ออกเป็นสองซีกแบบนี้ แล้วผสมสีผสมอาหารในหลอดแก้วสองอัน สีละอัน แล้วนำก้านไปแช่ในหลอดแก้วที่มีสีแตกต่างกัน ตอนนี้เวลาผ่านมา2 ชั่วโมงแล้ว ผลจะออกมาเป็นยังไงกันนะ เราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
แล้วตอนนี้ก็ถึงนาทีระทึกใจแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ว่าดอกไม้สีขาวของเราเนี่ยจะกลายเป็นดอกไม้สองสีหรือเปล่าน้องแพทพร้อมยังครับ
อุ้ย ตื่นเต้นมากเลยครับพี่โยเย่ครับตอนนี้พี่รู้สึกตื่นเต้นจริงๆครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วล่ะครับ
น้องๆทางบ้านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
พร้อมจะดูนะครับ 1 2
1 2 3แมว
3
โอ้โห
แล้วผมด้านนี้เป็นสีแดงสีสันที่สวยงามด้านนี้เป็นสีเขียวนะ
สีเขียวโอ้ยสวยงามจริงเลยครับโอ้ยเย้
เย้สุดยอดจริงครับ
เดี๋ยวครับน้องๆครับ <laughs> ฝีมือเราสองคนนะ
แดงครับ แดงนะครับเขียวด้วยครับ
เป็นไปได้ยังไงกันนะ เพียงแค่ผ่าก้านดอกคาร์เนชั่นออกเป็นสองซีก แล้วนำแต่ละซีกไปจุ่มลงในน้ำสี แล้วทิ้งไว้ดอกคาร์เนชั่นกลับเปลี่ยนสีไปได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าต้นไม้ พืชและดอกไม้ต้องอาศัยน้ำในการหล่อเลี้ยงให้มีชีวิตอยู่ได้ และส่วนสำคัญในการลำเลียงน้ำและอาหารจากรากไปสู่ใบและดอกคือลำต้น กิ่งและก้าน และเนื่องจากลำต้น กิ่งและก้านจะเต็มไปด้วยท่อเล็กๆ ดังนั้นก้านจึงมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำไปยังส่วนดอกไม้ได้ ซึ่งเมื่อเรานำก้านดอกไม้ไปแช่ในน้ำสี ก้านดอกไม้จึงดูดซึมน้ำสีไปยังส่วนดอกทำให้กลีบดอกที่มีสีขาวเปลี่ยนสีได้นั่นเอง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่โยเก้
ใช่ครับเห็นไหมครับอย่างที่บอกว่า น้ำหนึ่งถังเนี่ยสามารถทำการทดลองได้ตั้งหลายอย่างและได้ความรู้สนุกอีกด้วย
ใช่แล้วพี่โยเก้แต่ว่าตอนนี้เหลือน้ำเยอะมากเลยเนี่ยเอาไปทำอะไรดีครับ
ก็ไปใช้ต่อเลยครับ
ใช้ทำอะไรครับใช้รดน้ำต้นไม้ดีไหมครับพี่โยเก้
อ๋อ ดีครับน่าสนใจครับเอางี้ครับน้องแพทริก พี่มีการทดลองหนึ่งครับสามารถรดน้ำต้นไม้ได้แบบประหยัดน้ำได้ด้วย การทดลองนี้มีชื่อว่า ฝักบัวขวดน้ำ
การทดลองฝักบัวขวดน้ำ
ทำไงครับพี่โยเก้ฝักบัวขวดน้ำเนี่ย
ไม่ยากครับน้องแพทริกครับ
อย่างแรก
เรามีขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะครับ
ที่ไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ไม่ใช้แล้วซึ่งเป็นขวดน้ำที่เจาะรูแล้วด้วย เจาะรูไว้ให้
อ๋อตรงนี้นะครับกลมๆนี้นะฮะเจาะไว้เยอะเลย
เจาะรูไว้ตรงก้นขวดนะครับเราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาน้ำที่เหลือใช้อย่างนี้นะครับมาใส่ในขวดแบบนี้ จุ่มลงไป แล้วกดให้น้ำเข้าไป ในขวดแบบนี้นะครับ
อย่างนี้มันจะไม่ น้ำมันจะไม่ออกมาเหรอครับพี่เย่มันจะเปียกห้องแพทไหมครับเนี่ย
ไม่หรอกครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆดูครับเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ปิดฝาให้แน่น
ปิดฝาครับ
ปิดฝาให้แน่นเสร็จปุ๊บเราก็ยกขึ้นมา
อุ้ยนี่ไงหยดเลย
เอ๊ะ
อุ้ย
ทำไมไม่ไหล
เฮ้ยทำไมไม่ไหลอะครับพี่เย่ครับ
ทำไมไม่รั่ว ถ้าเกิดเราต้องการรดน้ำต้นไม้ครับเราก็แค่
ก็หมุน
บิดฝามาอย่างนี้ นับนี้
1 2 3
2 3เปิดเลยนี
ว้า
่ นะ
วว้าวสุดยอดจังเลยครับพี่เย่ครับ
เป็นไงครับ
นี่เป็นน้ำเวลาน้ำต้นไม้ได้สบายเลย
ใช่ เลยครับ
แม่เป็นวิธีที่ง่ายและสร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับว่าแต่ว่าทำไมนะทั้งที่มีรูอยู่เต็มก้นขวดแต่พอปิดฝาน้ำกลับไม่ไหลออกมาเลยแต่เมื่อคลายฝาขวดน้ำกลับไหลผ่านรูที่เจาะไว้ที่ก้นขวดออกมาได้ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแรงดันอากาศเมื่อคลายฝาขวดออกจะทำให้อากาศเข้าไปในขวดน้ำได้และทำให้ดันน้ำในขวดให้ไหลออกมาทางรูที่ถูกเจาะไว้ทำให้ขวดน้ำสามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นฝักบัวรดน้ำต้นไม้ได้นั่นเอง
น้ำเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์เล็ก หรือสัตว์ใหญ่ ตลอดจนพืช ถ้าขาดน้ำก็จะต้องแห้งเหี่ยว และเฉาตายในที่สุด คุณประโยชน์ของน้ำในแง่อื่นๆ เช่น เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำ ตลอดจนมนุษย์ใช้น้ำเป็นเส้นทางคมนาคม และการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นต้น เมื่อเรารู้แล้วว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต จึงควรช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ที่เป็นต้นน้ำลำธาร ไม่ทิ้งสิ่งสกปรก สารพิษทำลายน้ำ ใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า เพื่อเราทุกคนจะได้มีน้ำใช้ตลอดไปครับ
พี่เย่ครับนี่เราขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาทำเป็นฝักบัวรดน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่นี่ยังช่วยประหยัดน้ำแล้วก็เอาขวดพลาสติกเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ ดีจังเลยนะครับเนี่ย
<laughs> มาช่วยรดน้ำเร็วเยอะๆ
เยอะๆเลยเยอะๆมาลดลายมือแพทครับ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ